ครับช่วงนี้ก็อยู่ช่วงสนทนา
นกแข่งเหนือแกไปส่งภูไปแข่ง ไปที่ตรวจงานภูเก็ตเอาไปปล่อย
เอาไปโยนทิ้งว่าอะไร
โอ้โห เอาไปสี่ตัวกลับมาตัวตัวนี้กาไม่เคยไหว้เก็บไปเลย
แล้วให้ลูกดีไหมล่ะ
ก็เนี่ยลูกแข่งอยู่
อ๋อลูกกำลังแข่ง
นกไอ้สีเทา
ตอนนี้ชาตินนท์เริ่มเมาแล้วครับ
อย่างดีมันไม่
มากับเมียน้อยนี่คุยเก่งน่าดูเลย
ช่วยปล่อยแม่สายเนี่ยมีแต่เขาทั้งนั้นผมไม่เคยเห็นสายเหนือไม่เคยแข่งเลย ผมเห็นแต่เขาว่าผมหายแน่
โกงผมนิดเดียวเก็บนกเยอะไม่ได้หรอก
มันคัดออก เก็บไว้เฉพาะกะทิหัวหัว
ดีๆเราไปปล่อยมัน เมาไง
ที่เหลือแต่หาง
อะไรกันไม่รู้ ผมถามลูกตรงนี้ไปไหนบอกไปปล่อยไปแล้ว
ปรากฏเอานกพันไปปล่อยหมดเก็บไว้แต่นกฟัก
ดีๆปล่อยหมดเลย
พี่ยังเคยเลยไปซ้อมเนี่ยจับผิดจับถูกเอานกพันไปซ้อม
งูมันคัดไงนกยังไง งูนี่คัดนกเก่งจริง คัดนกถ้วย งูที่เข้ามา
ผมมันมีสองไม้อยู่ ถ้าถามว่า ถ้าเรา
มีตัวผมเกือบได้เอพิเจน ตอนแข่งอิตาลีสมัยกงเจสัน
มันเข้าได้
โอ้คะแนนผม
แต่ถ้าเปิดไว้แล้วแมว
มา สูสีกับอิตาลีผมชนะอิตาลีที่ตัดสินที่เที่ยงครึ่ง นกมาเที่ยง45
ไม่ได้
แมวเนี่ย
ที่กงเจสัน
แล้วอย่างนี้ควรจะปิดหรือควรจะเปิด
ก็
อีสาน
อีสาน
ไม่รู้ว่ากงสวัสดิ์มันเป็นยังไงมันมีกงพัก
เจอพิเชษส่งเยอะไหมครับ
เปิดไว้
พี่เจอพิเชษ
ช่างมัน
10 ตัวครับ
อ๋อ10 ตัว
เข้ามามันคงไม่ขยันไม่เปิด
เจอพิเชษอยู่
ไม่ฉลาดกันนะ
อยู่ลง97
มันจะออกไม่เป็นเนี่ย
อุ้ยลงเก้า
แต่ปีนี้นกเยอะมาก
ลงเก้าปีไง
ชิงด้วย
ที่เลย
ออกไม่ได้เข้าได้
ถ่ายยูทูบกงเนี่ย
ใคร
ไม่ใช่นั่นดำ
กงใครกงใคร
ลง97อ่ะ
ไม่เคยมั้งสายพี่ไม่ไปกงใครหรอกไม่มี
ตกค้างเมื่อไหร่
สิงห์สาร
ไม่รู้อยู่ข้างนอก
เพิ่มศักดิ์หรือเปล่า
อยู่
กินไปเมื่อไหร่
ใกล้อิสลามครับ
อิสลามตรงสะพาน
ใกล้ๆมันน่าจะอยู่ใกล้ๆดำผิงมั้ง
ดำถิงอ๋อดำถิงเคยไปกงเดียวแต่ก็ไม่ได้ถ่ายผ่านไปเฉย
ไม่รู้ผม
ที่เขาสามหุ้นส่วนนะสิ สามคนอ่ะ
แต่นกเขาเลี้ยงดีนะ เช่นเต็มเช่
เดี๋ยวไม่ใช่คนนี้เด็กนี่มาก่อนเนี่ยคนนี้เล็กนี่
ก่อนที่เลี้ยงกับนอนเหรอ
คนนี้ยอมรับครับ
ซ้ายขวา
ไกลๆนกมาเป็นฝูงมาเป็นทีมเลย
ผมเห็นนกจิกเราโหยจิ๊กเลย
ครับ
สุวินทวงศ์ก็ได้เข้าทางร่มเกล้าก็ได้ใช่ไหม
คุยกันสนุกสนานเรื่องนกครับมีอะไรก็มาถกเถียงกันตรงนี้บนโต๊ะสนุกดี
วันของคาย
เป็นบรรยากาศของคนรักนกครับ
จิกแล้วบอกเสร็จ
ถ้าใครไม่เคยเลี้ยงนกจะไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้ มีความสุขครับ
ไม่รวมกงกลางนะมีกงกลางสองกง
กินข้าวเรากินที่ไหนก็กินได้แต่กินกับพวกเลี้ยงนกด้วยกันเนี่ยมันมีเรื่องคุยมีเรื่อง อะไรศึกษาอยู่บนโต๊ะนี่แหละครับ
ผมขออนุญาตเอาครับ
ก็รับลูกสาวเอง
เจวี่สวัสดี
มีลูกกลับมา
ลูกเมียไหนอะ
เมียเดียว
เหรอ
ไม่มีไม่แค่เมีย
ไอ้เดียวกันมันเอามือล้วงข้าม
เรียบร้อยหมดเลย
ผมไม่ทันมันน่ะบอกให้มือกูไม่ใช่มือนะ
ฉายาชาติปลาหมึก ชาติปลาหมึก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคโอเค ครับคุณตุ้มก็ขอตัวกลับไปรับลูกสาวกลับจากต่างประเทศ ดูสดใสกว่าเก่าเยอะเลยนะตุ้มเนี่ย
แข็งแรงเลย
กรงพ่อแม่มันผมทำเลี้ยงไว้อยู่ชั้นเดียวกันหมดเลยแล้วก็ข้างๆนี้
ตัว70นะครับมาถึงลง
เคยทำเป็นกรงนกแต่ไม่เอาละเอามาเก็บของดีกว่า
เลย
เยอะเลย
สภาพเป็นผมดูแล้วน้องเห็นสภาพแล้วเสร็จแค่ไม่ได้ดูถูกหรอก เห็น